Win & Sons Smart Farm นะครับ ไร่กาแฟอาราบิก้า จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมา ดู พัฒนาการหรือว่าความเจริญเติบโตของ ต้น กาแฟสายพันธุ์คาติมอร์นะครับ ซึ่งต้นนี้ที่ทุกท่านกำลัง ชมอยู่นี่จะเป็นตัว สายพันธุ์กาติมอร์นะครับ สายพันธุ์กาติมอร์แล้วก็เม็ดสุกสีเหลืองนะครับ เม็ดสุกสีเหลือง สำหรับ ต้นนี้ผมได้ ทำการตัดแต่งกิ่งบางส่วนนะครับ อายุต้นกาแฟ เจ็ดเดือนเต็มพอดีนะครับ เราปลูกเริ่มปลูกตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี หกสาม นะครับ ก็เจ็ดเดือนนะครับ ในส่วนของต้นนี้เราก็ได้ตัดแต่งกิ่งเพื่อ สร้างระบบรากที่แข็งแรง และก็ให้ลำต้น เติบโต และก็ ให้ลำต้นมีความแข็งแรงเพื่อ คอยพยุง ลำต้นของมันเอง เพราะว่าตัว สายพันธุ์อาราบิก้า จุดด้อยก็คือว่าระบบรากจะแข็งแรงสู้โรบัสต้าไม่ได้ ก็เลยต้อง สร้างความแข็งแรงให้กับระบบรากและก็ลำต้นก่อนนะครับ โดย ผมได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ สร้างชั้นของตัว กาแฟต้นกาแฟชั้นแรกเนี่ยจากพื้นขึ้นมาประมาณ สามสิบ เซนนะครับ จากพื้นความสูงขึ้นมาก็จะเป็นชั้นแรกตัวนี้นะครับ แล้วก็ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับ ถ้าเรานับนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง แล้วก็เราตัด ตัดกิ่ง ออก แล้วก็สุดท้ายพอเวลาผ่านไปมันก็จะแตกเป็นแขนงออกมานะครับ แตกเป็นแขนงออกมา จริงๆมันจะแตกพอโตอีกหน่อยมันก็จะแตกขึ้น มากกว่าสองกิ่งครับ อาจจะเป็นสาม สี่ ห้าเลยเหมือนนิ้วคนเลย เหมือนนิ้วของเราเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็สังเกตดูว่า มันก็แตก แตกกิ่งเหมือนกัน นะครับ แตกกิ่งเหมือนกัน ซึ่งลำต้น ถ้าเปรียบเป็น เราก็คือลำต้นก็คือลำตัวของเรานะครับ ส่วนกิ่งชั้นแรกเนี่ยก็คือเหมือนกับแขน นะครับ เราสร้างลำต้นให้ แข็งแรงแล้วก็สร้างแขนให้แข็งแรง หลังจากนั้นนิ้ว ก็คือส่วนแขนงที่มันแตกออกไปนี่เปรียบเสมือนเป็นนิ้วนะครับ มันก็จะ เจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ แขนมีความแข็งแรงคอยพยุงไว้นะครับ หลังจากนั้น <coughs> ชั้นที่สองเนี่ยก็ ความสูงก็ขึ้นไปอีกจากชั้นแรกสามสิบเซนเหมือนกันนะครับสามสิบเซนนะครับ เราก็จะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ แต่นี้เดี๋ยวผมรอให้มันโตอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะตัดแต่งกิ่งก็คือนับข้อที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ข้อที่สอง นะครับข้อที่สองแล้วค่อยตัด ตัดส่วนนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วตัด แล้วมันก็จะแตก แตกเหมือนชั้นชั้นแรกเลยแตกเป็นนิ้วแต่ว่า ชั้นที่สองเราสลับทิศทางกันให้ตรงข้ามกันนะครับ ทิศทางตรงข้ามกับชั้นแรกนะครับเพื่อให้ลำต้นมันเกิดความสมดุลแล้วก็ข้อดีของการตัดแต่งกิ่งคือ ปริมาณแสงเวลาโตขึ้นปริมาณแสงหรือว่า อ่า ออกซิเจนเนี่ยมันจะ ผ่าน ผ่านลำต้นได้ทุกส่วนนะครับลำต้นได้ทุกส่วนแล้วก็ การจัดการเวลาเราเก็บเกี่ยวมันง่ายไม่ต้องมุด ไม่ต้องไป ยุ่งยากเพราะว่าเราสร้างเป็นชั้นนั่นแหละ นะครับเดี๋ยวอันนี้ให้ โตอีกหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวสร้างชั้นส่วนชั้นที่สามต่อไปเนี่ย เราก็จะสร้างมันขึ้นไปเรื่อยๆจนได้ห้าชั้นอ่ะ อย่างน้อยห้าชั้นก็คือเมตรห้าสิบแล้วค่อยบล็อกความสูงนะครับเพราะว่าความสูงเมตรห้าสิบ เวลาเราเก็บเกี่ยวเราสามารถจัดการได้ง่ายนะครับความสูงมันพอดีกับความสูงของ เรานะครับ ส่วน กิ่งที่มันอยู่ระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะครับ ก็จะทำการตัดตัดออกเห็นไหมครับตัวนี้ นะครับตัดออกส่วนใบที่มันติดอยู่ตามลำต้นเราเอาไว้นะครับไม่ต้องเอาออกนะครับ ข้อดีก็คือว่าลำต้นแข็งแรงมากนะครับอันนี้คือกิ่งที่อยู่ระหว่างชั้นที่หนึ่งชั้นสองก็ตัด นะครับตัดออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสร้างชั้นที่สองชั้นที่สามขึ้นไปเรื่อยๆ โดยให้มันโตไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตต้นนี้จะ ติดตาดอกแล้วนะครับ อายุเจ็ดเดือนติดตาดอกแล้ว ก็ <coughs> อายุราวๆเจ็ดถึงแปดเดือนแหละมันจะเริ่มติดตาดอกนะครับเพราะจริงๆต้นกล้าที่เราเอามา ปลูกเนี่ย มันอายุอย่างน้อยก็ ร่วมปีเหมือนกันนะครับที่พ่อเลี้ยงไว้ นี่เรา ซื้อต้นกล้ามาจาก แปลงทุ่งส่งอาราบิก้านะครับ แปลงทุ่งส่งอาราบิก้าก็ถือว่าลำต้นแข็งแรงแล้วก็ ต้นกล้าถือว่าแข็งแรงนะครับแข็งแรง เอามา ปลูกนี่ถ้าไม่เจอปัญหาดินซับน้ำเนี่ย แทบจะไม่มีเปอร์เซ็นต์สูญเสียแต่ว่าพื้นที่ของผมมันจะเป็นพื้นที่ซับน้ำตอนนั้น ก็เลยมาแก้ปัญหาระบบ ระบายน้ำเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับให้ทุกท่านได้ เห็นภาพรวม ส่วนไม้ที่พยุงไว้ก็คือว่า เอาไว้พยุงลำต้นนะไม่ให้มันล้มแล้วก็ พยุงไว้จนกว่าลำต้นหรือว่ารากมันแข็งแรงจริงๆแล้วค่อยเอาออก นะครับ สังเกตดูว่า ทางไร่เรายังเอา ไม้ค้ำอยู่ทุกต้นเลยนะครับ ไม้ค้ำทุกต้นเพื่อความแข็งแรงนะครับ เพื่อสร้างความแข็งแรงให้ รากและก็ลำต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพรวมของในไร่ นิดนึงแล้วกัน นะครับ อันนี้เราเพิ่งกำจัดวัชพืชโดยการตัด ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าไป นะครับ ก็มี บาง ส่วนบางโซนที่ว่าความเจริญเติบโตมัน ไม่สม่ำเสมอไม่เท่ากัน ก็เป็นธรรมดา นะครับ จะสังเกตว่าผมจะเน้น ลำต้นให้แข็งแรงก่อน สร้างระบบ ลำต้นและก็ระบบรากให้แข็งแรงก่อน เพราะว่า มันไม่เหมือนสายพันธุ์โรบัสต้าที่ว่ามันระบบรากมันแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วก็ มันสามารถ เจริญเติบโตได้ดีในโซนภาคใต้แล้ว เพราะว่ามันคุ้นชินกับ สภาพภูมิประเทศหรือว่าสภาพอากาศ โซนภาคใต้แล้ว แต่ว่าอันนี้เราเอาอาราบิก้ามาปลูก ภาคใต้ก็ต้อง ลองดูว่าเราจะดูแล มันได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ สังเกตลำต้น ลำต้น ลำต้นแข็งแรง จากเมื่อก่อน อ่ากังวลว่า ลำต้นมันไม่แข็งแรงเพราะว่า จับดูนี่รู้เลยนะครับ ว่ามันโยก โยกเยกโยกเยกแล้วเพราะรากมัน กิน รากหน้าดินนะครับ มันไม่ได้มีราก รากแก้วนะครับ ก็เลยต้องประคองไว้ ทุกต้น เมื่อก่อนโซนที่ โดนแดดจ้าๆมันก็มีอาการใบเหลืองเหมือนกัน แต่ว่า สุดท้ายมันก็ปรับสภาพได้นะครับ ปรับสภาพได้ นี่ครับโซนที่ว่าโดนแดด ไม่มีร่มนะครับ สังเกต ลำต้นโตทุกต้น โต แข็งแรงเลย ของเราอาศัยร่มจากต้นมะพร้าวด้วย แล้วก็ เราได้ทำการปลูกกล้วยนะ ปลูกกล้วย เพื่อสร้างร่มเงา แล้วก็ สร้างความชื้นในไร่นะครับ กล้วยเอามาลงไว้ ตรงนี้ ก็อีกหน่อย กล้วยก็จะเป็นร่มเงาที่ ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลย สำหรับตัว กาแฟอาราบิก้านะครับ นี่ครับภาพรวม ในไร่ ก็มีบ้างที่มัน โตไม่สมบูรณ์ไม่เต็มที่ก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเราปลูกต้นไม้ ก็ดูแลกันไป นะครับ ส่วนในห้องแปรรูปของเราก็ตอนนี้ก็กำลังทดลอง ต้นฉบับล็อตแรก ก็กำลัง ตากอยู่ในห้อง นะครับนี่สังเกตดูครับ ลำต้น ลำต้นแข็งแรงนะครับลำต้นแข็งแรง ตอนนี้เราสร้างชั้นได้หนึ่งชั้น ต้นนี้ก็หนึ่งชั้นนะครับ เดี๋ยวให้ลำต้นมันแข็งแรงแล้วก็สูงขึ้น แล้วเราก็สร้างชั้นต่อไป สร้างชั้นที่สอง นะครับ อันนี้เป็นคูระบายน้ำที่ผมมาขุด ที่หลังเพราะว่า มัน พื้นที่บางส่วนมันระบายน้ำไม่ทันเกิด มีน้ำขังแล้วก็ รากระบบรากไม่ทำงาน ก็ เป็นปัญหาไปหลายโซนเหมือนกันนะครับเนี่ยต้นที่ว่าโดนน้ำขังแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ครับจะเป็นแบบนี้เลย โซนเนี้ยที่น้ำขัง แล้วก็เป็นพื้นที่ซับน้ำนะครับโซนนี้เพิ่งฟื้นขึ้นมา จากเมื่อก่อน แทบจะ ไม่โตเลยนะครับโซนเนี้ยที่เป็นพื้นที่ซับน้ำ โซนนี้เลย นะครับ ก็ถืออันนี้ถือว่า อ่ามันปรับสภาพได้ ได้ดีขึ้นเยอะเลยครับตอนแรก กลัวว่ามันจะตายซะเยอะ อันนี้ผมเอาโรบัสต้ามาแซมต้นไหนที่ว่ามัน อาการไม่ดีก็เอาโรบัสต้ามาแซม นะครับ โรบัสต้านี่แข็งแรงมากเลย เอาต้นกล้าที่ เขาไม่เอาแล้วก็มาปลูก นี่ครับเห็นไหม แตกยอด นะครับทางแปลงทุ่งสงให้มาก็เลยเอามาปลูกทดแทนต้นที่ว่ามัน ดูแล้วแนวโน้มไม่น่าจะ ไม่น่าจะรอดนะครับ เนี่ยผมเอามา ทางแปลงให้มาต้องขอบคุณทุ่งสงอาราบิก้าที่เอาให้มา นี่ครับ เห็นไหมครับมันแตกยอดขึ้นมาแล้วโรบัสต้านี่สภาพบ้านเราเนี่ย เนี่ยโซนนี้ที่ เป็นพื้นที่ซับน้ำตอนนั้นแต่ว่า สังเกตดูบริเวณไหนที่ว่ามันเป็นโคกไม่มีน้ำขัง การเจริญเติบโตมันจะ ดีมากเลยนะครับเนี่ยพื้นที่ เดียวกันแต่ว่าไม่มีน้ำขัง นี่ครับ โต สมบูรณ์ ลำต้นโตสมบูรณ์นะครับ ข้างๆก็เป็น อาศัยร่มจากต้นปาล์มไปนะครับ นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนท้ายไร่ ท้ายไร่ อีกหน่อยก็อาศัยกล้วยเป็นร่มแล้วก็ บำรุงดูแลเอา เดี๋ยวมันก็ปรับสภาพได้สังเกตดู ริม คูระบายน้ำเนี่ย มันจะเจริญเติบโตได้ดีเพราะว่ามันไม่มีน้ำขังน้ำมันก็ น้ำใต้ดินมันก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำหมดนะครับเนี่ยถ้าเกิดไม่ ไม่ขุดคูระบายน้ำนี่แย่เหมือนกัน นะครับ อันนี้โซนที่ยังไม่ได้ตัดหญ้า หญ้าขึ้นไวมาก ทางพี่นะฮะพี่น้องหลานๆช่วยกันตัดแล้ว ตัดยังไม่เสร็จข้างหลังก็ขึ้นอีกแล้ว นะครับ อือฮึ โอเคก็ถือว่า เป็นข้อมูลให้สำหรับทุกท่านที่ ที่จะปลูกกาแฟ โซนภาคใต้หรือว่า โซน ภาคไหนของ ประเทศไทย นะครับ อันนี้ไร่ของเราก็ ไม่ได้ คาดหวังอะไรมากแต่ว่าคืออย่างน้อยเราปลูก อะไรก็ได้ที่มัน ทดแทน หรือว่าใช้พื้นที่ใช้สอยให้มันคุ้มค่านะครับ เพราะว่าพื้นที่ระหว่าง ต้นมะพร้าวมันก็ว่างครับก็ <coughs> เอาต้นกล้วยเอาต้นกาแฟมาปลูกไว้นะครับ อีกหน่อยดูแลดีๆมันก็ ออกดอกออกผลออกผลผลิตให้ออกซิเจนกับ ชาวโลกไปนะครับ เราต้องคิดแบบนั้นก่อนอย่าไปคิดว่าปลูกแล้วเราจะไปขายใคร หรือว่า มัน ปลูกแล้วเอาจะจะเอาไปขายที่ไหน อย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้น ปลูกแล้วก็ ดูแลมันนะครับดูแลมันให้ดี นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ฝาก Win and Sons Smart Farm นะครับไร่กาแฟอาราบิก้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี เอาไว้ด้วยนะครับในเพจ Win and Sons Smart Farm นะครับผมก็จะ อัปเดต วิดีโอหรือว่าขั้นตอนการ ทำงานทุกๆกระบวนการนะครับว่าอันไหนที่ว่ามันมีประโยชน์ต่อ ทุกท่านก็จะพยายามมีเวลาก็จะพยายาม ทำข้อมูลไว้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก ทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค สวัสดีครับ